Selfish ghost.
กดหยุดแล้วอ่านก่อนนะครับ มาครับทุกคนวันนี้ก็จะมากับเกม Buffalo Win นะครับผม มาครับกับทุน 16,000 จัดไปก่อนเลย 1,500 ดอกแรกจะมามากน้อยแค่ไหนก็ต้องมาลุ้นกันนะครับทุกคน เริ่มมาก็ช่วยกดไลค์แล้วก็กดซับให้หน่อยนะครับผม หมาเปล่า คูณ4ได้อยู่ อ๋อแต่ว่าเอาไปตั้งหลายรอบกว่าจะได้350นะครับทุกคน มาต่อเนื่องต่อเนื่องลุ้นแบบต่อเนื่องว่าจะมาหรือเปล่า คูณ5โอ้70เองว่ะ น้อยเกินไปหรือเปล่าครับบางที ทำไมไม่มาเลยครับเนี่ยอ๋อ คูณ6แล้ว คูณ8มา เท่าไหร่เอ่ย256อันนี้ล่ะครับอันนี้ล่ะครับ คูณ10ดอกสุดท้ายเน้นๆหรือเปล่า เน้นหรือเปล่า คูณ12แล้วว่ะ เท่าไหร่ครับ672ขาดทุนเหรอ เรียบร้อยครับเริ่มมาก็ไม่เป็นไรนิดเดียวเอง ไม่เป็นไรครับเราต้องจัดอีกทีนึง มาครับ เคลียร์ยอดก่อนนะ มาดอกแรก จะมาหรือเปล่า เงียบไปก่อนครับดอกแรก ดอกแรกดอกสองเงียบไปแล้วเงียบแบบต่อเนื่องเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอเค โอเคคูณ3มา คูณ4มา อ้าวมาครับคูณ5โอเค โอ้โหหมดไวเกินนะ280ครับ มาอีกแล้วมาอีกแล้วดอกนี้มาอีกแล้ว ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่ เท่าไหร่เอ่ย288ว่ะโอ้ย500เองซวยแล้ว จะรอดไหมเนี่ย ถ้า free spin มาอันนี้ก็อาจจะคุ้มแต่ไม่มา โอ้โหดอกสุดท้ายเละแน่เลย อ๋อตามนั้นเลยครับ เละไปก่อนกับดอกแรกนะ น้ำตาแทบเล็ด อะไรครับต่อเนื่อง เคยอดแล้วก็ไปต่อ เห็นไหม รอบสุดท้าย จะคุ้มหรือเปล่า มาเยอะหรือเปล่า คูณ10 112ว่ะ คูณ5คูณ6มาว่ะ คูณ7แล้วครับคูณ7แล้ว สุดยอด คูณ9คูณ9โอ้โห144เองว่ะ มา คูณ10เน้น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  อันนี้ต้องได้เยอะแหละ เท่าไหร่ โอ้โห396ยังไม่ถึงพันเลยวะเนี่ย เริ่มแย่แล้วครับทุกคน เริ่มแย่แล้ว คูณ12 K 11 Q 17โอ้หมดแล้วเท่าไหร่คุ้ม สวยงามครับผม 1,568บอกเลยว่าแบบนี้ดีอยู่ มาอีกว่ะมาอีก300โอเคครับ ดอกนี้ก็คุ้มประมาณนี้แหละครับผม